สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะมาสอนตั้งนาฬิกานะครับ ตอนนี้ สี่โมงห้าสิบหก แตะหน้าจอขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า ทีนี้กดค้างครับ กดค้าง ให้ด้านบนกระพริบ ตอนนี้เป็นบ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมงก็ต้องตั้งให้เป็นตัว P กดวนไปให้เลย สิบสอง จะเป็น P นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่โมง อ่า พอได้ สี่โมงแล้ว กดค้าง ห้าสิบเจ็ด กดไปครับทีนี้ แนะนำให้ตั้งเกินไว้หนึ่งนาทีนะครับ เพราะว่าหน่วยวินาที เราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ ห้าแปด ตั้งเกินไว้หนึ่งนาที แล้วกดค้างครับ ได้แล้ว กดค้างเพื่อเซฟ อันนี้คือตั้งเวลาเสร็จแล้ว กดค้างเวลาตอนที่มันผ่ามาอีกครับ เพื่อจะไปตั้งเป็นวันที่กับเดือน อันดับแรกคือตั้งเดือนก่อนนะครับ มันจะวนครับ สิบสอง เดือนแล้วก็วนมาหนึ่งใหม่ เห็นไหมครับ เดือนสิบ วันที่ วันนี้วันที่สาม แล้วก็กดวนไปเลยครับทีนี้ นู่นแหละครับ วน สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด เอ้า เลยครับ เลยไม่เป็นไร กดวนใหม่ วันนี้วันที่สาม หนึ่ง สอง สาม ได้แล้วกดค้างครับ โอเค นี่คือเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หน้าจอดับ ทีนี้เรามาดูเวลา สี่โมงห้าสิบแปด สี่โมงห้าสิบเก้า โอเค ถูก อันนี้วันที่แตะอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นวันที่สามเดือนสิบ ถ้าจำไม่ได้ให้ดูที่กระดาษนะครับ วิธีดู โอเคครับ